สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะ สาวๆหนุ่มๆที่ขนเยอะห้ามพลาดเลยนะคะพิมจะมาแนะนำเจ้าเครื่องนี้ค่ะปาลิน ไอ พี แอล Laser นะคะ เจ้าตัวนี้เป็นเครื่องเลเซอร์กำจัดขนนะคะ ที่สามารถทำได้ที่บ้านนะคะ หรือว่าจะพกไปที่ไหนก็ได้ไม่ต้องเข้าคลินิกให้เสียเวลาค่ะ ตัวนี้นี่ หน้าตาเครื่องของเขานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เสียบปลั๊กนี่นะคะปุ๊บแล้วก็ อย่างนี้มันก็จะมีไฟแบบนี้นะคะ ใช้ง่ายมากๆนะคะ เจ้าตัวปาลินตัวนี้นะคะ มีทั้งหมด หกแสนช็อตด้วยกันนะคะ นี่เครื่องนี้คือที่ร้านเนี่ยเขาจะให้ หกแสนช็อต แล้วก็แถมเพิ่มให้อีก สามถึงสี่ร้อย ช็อตใช้ได้ แปดถึงสิบ ปีเลยนะคะทุกคนใช้ได้นานมากๆมากๆมากๆเลย แล้วก็ตอนนี้นะคะเขามีโปรโมชั่น แค่เครื่องละ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น โอ้ my god ถูกมากๆนะคะ นี่สำหรับใครที่ติดตามพิมนะคะ ก็จะรู้ว่าพิมเคยรีวิวเจ้าเครื่องตัวนี้ไปแล้วนะคะ เมื่อก่อนหน้านี้เมื่อ สองสาม เดือนก่อน ซึ่งพิมก็ใช้เรื่อยๆมานะคะ จากที่เมื่อก่อนเนี่ยเป็นคนที่ต้องถอนขนใช่ไหมเป็นคนถอนขนรักแร้บ่อย โกนบ่อย แล้วก็มีบางรอบก็คือใช้มูสกำจัดขน แล้วก็เกิดอาการแพ้มูสกำจัดขนนะคะทำให้แบบรักแร้พิมพ์ไหม้นะคะ แล้วก็ดำแบบทิ้งรอยดำไว้ พอมาเจอเจ้าเครื่องนี้นะคะ ก็หมดกังวลเรื่องนั้นไปเลยค่ะสำหรับเจ้าขนแบบรักแร้กวนใจ เราชอบใส่เสื้อไซส์เดียวเกาะอกอะไรเงี้ย เราก็จะมีขนแบบนั้นไม่ได้ถูกปะทุกคน แล้วถามว่าทำไมถึงไม่ไปเข้าคลินิก อืมมันเปลืองตังค์อะจีพอซื้ออันนี้ <laughs> ซื้อครั้งเดียวใช้ได้ตั้งแปดปี ใครจะไม่ซื้อจริงไหมมา เดี๋ยวเราจะมาเลเซอร์ให้ดูเลยนะคะ เพื่อให้ทุกคนรู้ว่าฉันไม่ได้จกตา ฉันใช้จริงๆนะ อืม มา วิธีการใช้นะคะ คือง่ายมากๆทุกคน เสียบปลั๊กแล้วก็จะมีไฟตรงนี้ ทุกคนกดค้างปึ๊บ จนมีไฟขึ้นแบบนี้นะคะ เจ้าตัวนี้นะคะ ขีดข้างบนเนี้ยก็คือเป็นขีดความแรงของเลเซอร์นะคะ นี่ก็จะปรับระดับได้ แล้วก็ตรงนี้ที่เป็นเลขอันนี้ก็คือจำนวนช็อตนะคะ แล้วก็อันนี้กดค้างที่ตัวหน้าตัวนี้ปุ่มหน้านะคะ ให้ขึ้นตัว A ใช้ง่ายมากๆนะคะทุกคน A ขึ้นแล้วปุ๊บ กดปรับระดับนะคะ ใครที่เพิ่งลองใช้งานครั้งแรกหรือครั้งที่สองนะคะ พิมแนะนำให้ใช้แบบหนึ่งขีดสองขีดถึงสามขีดไปก่อนนะคะ ระดับความแรงมันเนาะ แต่ของพิมเนี่ยใช้มาหลายเดือนแล้ว พิมก็จะใช้ประมาณสามขีดสี่ขีดละกันนะคะ
พี่จะใช้สามขีดนะคะ อ่า แล้วก็ชูรักแร้ขึ้นมาค่ะทุกคน นี่เห็นไหม แล้วเราก็ทาบไปปุ๊บ เห็นไหมก็จะเป็นอย่างนี้เลย แล้วก็ยิงลงไปเลยจ้า อืม ชิลมากนะคะ เครื่องเลเซอร์ตัวนี้นะคะ ไม่เจ็บเลยนะคะ ทุกคนสบายมากๆมากๆมากๆเลย ไม่ได้มีอาการแบบ อุ๊ยปวดแสบปวดร้อนอะไรเงี้ยไม่มีนะคะ ชิลมาก นี่
ทำเอ่อครั้งแรกๆเนี่ยพิมแนะนำให้ทำแบบว่า อาทิตย์หนึ่ง สามถึงสี่ ครั้งนะคะ แล้วก็พอผ่านไปสักสามอาทิตย์แล้วเนี่ย แนะนำให้แบบอาทิตย์หนึ่งหนึ่งครั้งถึงสองครั้งนะคะ เราก็จะได้รักแร้ที่เป็นแบบนี้เลย ไม่ต้องตกใจนะคะ พิมจะมีไอ้แบบรอยดำๆเนี้ย ก็คือพิมแพ้มดกำจัดขนนะคะ ทุกคนมันเป็นรอยไหม้เนาะ นี่ แล้วพอเราเลเซอร์ไปประมาณหนึ่งเดือนถึงสองเดือนเนี่ย อย่างพิมเนี่ยพิมก็จะรู้สึกว่าขนรักแร้เราอ่ะมันขึ้นน้อยลง แล้วก็เวลาที่มันขึ้นเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นเป็นขนแข็งนะคะ มันจะขึ้นเป็นแบบว่าขนเส้นเล็กๆบางๆนะคะ อืม แล้วมันก็จะขึ้นน้อยลงแบบเห็นได้ชัดเลย แล้วที่สำคัญนะคะ ตอนนี้เขามีแบบว่าเทคโนโลยีใหม่พิเศษมากๆเลย เจ้าเทคโนโลยีตัวใหม่ที่พิมบอกนะคะ ก็คือเครื่องนี้สามารถถอดหัวเปลี่ยนได้ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นหัวเลเซอร์หน้าใสค่ะทุกคน เหมาะสำหรับคนที่มีสิวนะคะ เป็นสิวแล้วก็แบบทิ้งรอยเยอะๆไว้แบบกวนใจเรามากๆเลยนะคะ เจ้าตัวนี้ค่ะ นี่เป็นหัวแยกนะคะ มาเลเซอร์ที่หน้ากัน มาเดี๋ยวเราไปใส่แล้วเราจะมาเลเซอร์ที่หน้าให้ดูนะคะ นี่นะคะ พิมพ์ไปเปลี่ยนหัวมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะก็คือเป็นหัวเลเซอร์หน้าใสนะคะ เอ่อตัวเนี้ยเวลาที่เราทำไปแล้วเนี่ยมันก็จะช่วยกระตุ้นคอลลาเจนใต้ผิวหนังเรานะคะ แล้วก็จะลดพวกรอยดำจากสิวรอยแผลเป็นจากสิวได้ดีด้วยนะจ๊ะ เราต้องมีแล้วแหละ เพราะช่วงนี้นะคะพิมพ์เนี่ยเห็นไหมมีรอยสิวมีรอยดำเยอะมากๆเลยค่ะ อันนี้พิมพ์แต่งหน้าแค่ครึ่งเดียวนะ เมื่อกี้พิมพ์แอบไปเช็ดหน้ามาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเลเซอร์ข้างนี้กัน เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็เปิดเครื่องนะคะ อ่า อันนี้นะคะพิมพ์เพิ่งลองใช้ที่หน้าครั้งแรกพิมพ์ขอใช้เป็นระดับหนึ่งเท่านั้นนะคะหนึ่งพอนะทุกคน พยายามอย่าใช้ที่มันเป็นแบบระดับสูงๆเนาะที่หน้า เราต้องค่อยๆแบบขยับเลเวลขึ้นไปนะคะ อ่ะ ใช้ auto นะคะเหมือนเดิม อ่ะ ขึ้นตัว A แล้ว ปรับระดับค่ะ จริงๆเนี่ยเขามีให้หลายระดับมากเลยนะคะ นี่เห็นไหม อ่า แต่เราจะใช้แค่ระดับหนึ่งเท่านั้นนะคะ เราจะยิงไปที่หน้าตรงนี้เลยนะ ทุกคนมันไม่เจ็บเลยค่ะ แต่ว่าพิมแนะนำให้หาแว่นอะไรอย่างนี้มาด้วยนะคะ หรือไม่ก็หลับตาเนาะ เดี๋ยวพิมจะปิดตาไว้แล้วก็ปึ๊บ ทุกคนไม่เจ็บเลยดีงาม ใครที่กำลังแบบว่ามีรอยสิวอะไรเงี้ย ก็แนะนำให้ทำได้นะคะ นี่เห็นไหม พิมมีรอยดำรอยสิวเยอะมากๆเลย พอเราทำไปแล้วนะคะ รอยสิวต่างๆเนี่ยมันก็จะดูจางลงนะคะ แล้วก็น่าจะดูแบบเรียบเนียนขึ้น ที่สำคัญมันช่วยกระตุ้นคอลลาเจนอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้นะคะ นี่หนึ่งเครื่องก็คือ ทำได้แบบหลายอย่างมากๆเลย ในราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะทุกคน ไม่มีไม่ได้แล้วนะนี่ โชว์รักแร้ก่อนเลยเห็นไหม มันอาจจะไม่ได้เรียบเนียนถึงขนาดแบบว่าเวอร์วังเนาะ เพราะเราก็ไม่ได้ทำทรีตมงทรีทเมนต์อะไรอย่างนี้ ต้องบอกก่อนว่า รักแร้พิมพ์ก่อนหน้านี้คือดูไม่ได้เลยนะคะ นี่ แล้วก็มีรอยไหม้ต่างๆ อันนี้คือจางลงเยอะแล้วนะคะ ทุกคน ตอนแรกคือคือรอยไหม้คือชัดมาก พอมาใช้เจ้าเครื่องตัวนี้ค่ะ ไม่ต้องโกนแล้วก็ไม่ต้องถอน แล้วก็รอยดีขึ้นด้วย เย่ยกแขนแบบมั่นใจใส่แขนกุดได้แบบสบายมากๆ ใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถไปสั่งซื้อได้เลยนะคะ ที่ ไอ จี นี้เลยจ้า ราคาตอนนี้เป็นโปรโมชั่นอยู่นะ รีบไปซื้อ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ